มา วันนี้เขาจะล้างแค้นเธอจาก part ที่แล้ว main ของเธอนี่แหละ
part ที่แล้วเราทำอะไรกันเหรอ
เธอหนึ่งหนึ่งเกนจิกับเขาไง เธอเอา main เขามาแย่งลิปสติกไป เธอช่วงชิงลิปสติกด้วยการเอาเกนจิมาตบเขาเขาอ่อนให้เฉยๆหรอใจ
อืมมันไม่ง่ายหรอกนะพ่อหนุ่มนะ
กติกาเว้ยมีกติกาเหมือนเดิมเข้าใจป่ะ
เอากติกาเหมือนเดิมกติกาคือ
เออกติกาเหมือนเดิมคือ คนแพ้กินมาม่าเผ็ด
ว่าเผ็ดเหรอ
no ใช่ เป็นโหมดหนึ่งหนึ่งสกอร์เก้า win ก็คือใครถึงเก้าก่อน ชนะบอกเลยนะว่า มีร้องแน่ๆ
หมายถึงพี่ไก่
เธอนั่นแหละใจไหม
ดูท่าด้วยดูท่าโพสก็กินขาแล้ว
อีถ้าผมก็แบบแล้วไง เดี๋ยวก็ win อย่างนี้เลย
อ๋อ
เออ ความมั่นใจสูง
โคตรหยาม
เอ้ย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 
โอ้ยชิตแมนชิตแมนไอ้ โอ้ยอ่อนให้เฉยๆ
ยิงปีกอะ ก็ไม่ได้คอมแบทเอ้ยอยู่ไหนวะ
โอ้ยชิต reloading
reload reload reload
อ้าวอุ้ยเหลือหนึ่งโอ้โห
no no นิดเดียวเฮ้ย นิดเดียวเองอะ โอ้พี่หมายโกง สัตว์มือ
อุ้ยโอ้ยชอบแมน
เอ้ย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 
โอ้ no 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 no
เอ้ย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  no
เฮ้ย
เป้งเป้งเลยเดี๋ยวเป้งเป้งเลยเธอ
no no
เธอเธอ
no
จากว่าอืมไม่ได้ combat
ไอ้ล่วงไอ้ยะ
ไม่ได้ combat ไม่ได้ combat
ไอ้ reload fuck เอ้ย เลวแมน โอ้ easy ว่ะ easy ว่ะพ่อหนุ่ม จะเอ๋
เฮ้ยรถฮอกไอ้เหี้ย กูตายกูตายแน่ๆอ้าว
ไอ้ไม่ตายด้วย
กูว่ามันไกลแล้วนะยังจะถึงอีกเหรอ
อ๋อ reload ดิ โอ้ แมนอย่ามาอ่อยฉันฉันรู้
แต่ว่าหิวแล้วสินะอยากกินมาม่าใช่ไหม
โอ้ยหิวจังเลยค่ะ
อืม
หิวข้าวอยากกินจังเล
อืม
ย
ได้เลยเดี๋ยวจะได้กินมาม่าเผ็ดสมใจอยากเลยนะนี่ไงล่ะทุกเม็ด
อ้าวอย่าเลย
no
เอ้ย
อื
พุตาอีนาพุตาอีนา
พุตังนี่นะ
พุตาอีนากาโกกาโก
Berserk mode แล้วนะ
โอ้ชิตแมนทำไมมันโหดจังวะ
เฮ้ย
ไอ้ปืนดิจะได้
เรื่องเหลือหกสิบอยู่ไหน เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะอยู่ไหน เอ๊ะไป
เย้
เฮ้ยเฮ้ยมันจะแม่นกันไปแล้วนะ
โอ้ชิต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 เย้ ว้าววู้ฮู้วู้ฮู
เฮ้ย โอ้โหสะบัดมา
้ โอ้
อะไรจะขนาดนั้นเถอะ โอ้ โอ้ยมันเป็น จี จี อี พี่ใส่ ได้ ลองว่า เธอจะโดนยิงทุก
ว้าว
เม็ดตายจะพังเลย เออเออ
โอ้ยเหี้ยขับไม่เข้าหัวบ่อยจังวะ
เออ เออ เออเออ
ไอ้เหี้ย
โอ๊ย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  โอ๊ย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 
เฮ้ย
เอว
ไอ้เหี้ย
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
แมน
ไม่ถูกต้องอย่างนี้โอ้โหรถฮอกไอ้สัส หลาไปเลย สำหรับใครที่อยากดูตุ๊กตากินมาม่าเผ็ดนะครับถ้าท่านที่เขากินเผ็ดไม่ได้เลยเนี่ยติดตามที่ช่องตุ๊กตาดงดอกเหมยนะครับผม
มาม่าเกาหลี ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตุ๊กตาดงดอกเหมยค่ะ และวันนี้เราจะมากินมาม่าเผ็ดกันนะคะ สาเหตุเพราะว่าแพ้หนึ่งหนึ่งกับพี่ไก่นะคะ
โอ้ยหิวจังเลยค่ะ
อืม
หิวข้าวอยากกินจังเล
กิน
ย
ได้เลยเดี๋ยวจะได้กินมาม่าเผ็ดสมใจอยากเลยนะ
ก็นั่นแหละ อันนี้ตาก็ ต้มอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ สีนี่แบบ แมน ปกติตาเป็นคนไม่กินเผ็ดเลยนะ ไม่กินเผ็ดเลย กินเผ็ดไม่ได้ด้วย ตาจะรีบกิน กินให้เร็วที่สุดนะคะ กินแบบไม่ต้องรู้สึกเผ็ดเนาะ เอาแล้วนะ เออเฮีย เฮ้ยแสบอ่ะ แสบอ่ะ รีบกิน รีบกิน อืม อื้อหือ ขึ้นจมูก ชีสมาก ชีสขี้เหี้ย Holy shit เนี่ย เอาละค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ การกินมาม่าเผ็ดนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย